และนี่คือพลังของปิกาจูแชมเปี้ยนนะครับ ซาโตชิว่าไงไปเลยปิกาจู ทุกคนรวมพลังส่งให้ปิกาจูไปเลย ไฟฟ้าช็อตแสนโวลต์ปิกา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  ตูมนี่คือพลัง damage ของปิกาจูครับนี่แล้วเขาก็สามารถ ฟ้าจะชนะแชมเปี้ยนลีกได้นั่นเองนะครับนี่โอ้โห ต่อไปเป็นในส่วนตัวมาใหม่นะครับมิลิดอนนะครับ โอ้โห แกออกนอกจักรวาลกันเลยเนี่ย <laughs> ยิ่งกว่า Star Trek ซะอีก โอ้โห ต้องบอกว่าเอฟเฟกต์เวอร์มากนะครับ น่าจะเป็นโปเกมอนที่เวอร์ที่สุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห แกทำลายล้างโลกแล้วครับ โอ้โห โลกบอกกูทำอะไรผิดตูม โอ้โห ดูมีขออนุญาตพาไปสมัคร ID สักนิดนึงนะครับ เพื่อนๆกดลงทะเบียนตรงข้างล่างนะครับ มีขออนุญาตวงไว้เนาะแล้วพอเข้ามาเสร็จจะเจอหน้านี้นะครับ เพื่อนๆใส่อีเมลที่เพื่อนๆสามารถติดต่อได้ของอีเมลเรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย password เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้ใส่เป็นตัวใหญ่ ก็เพื่อนๆเวลาใส่เนี่ยเพื่อนๆก็พยายามดูไว้ให้ดีด้วยนะครับ เป็นไปได้มีแนะนำว่าให้ save ไว้ ถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์ตัวใหญ่อย่างตัวหน้าก็ต้องใส่ password ก็ต้องตัวใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้จะมีหลายคนที่แบบว่าเผลอคิดว่านึกว่าไปพิมพ์ตัวเล็ก แต่ว่าใส่ไม่ได้ ก็แนะนำว่าพอพิมพ์จากตรงนี้เสร็จก็ให้ไปจดไว้ดีกว่าครับประมาณนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ ตอนนี้ตัวเกมจะมีอยู่ 13 เซเวอร์13 เซเวอร์นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นมาใหม่ ก็แนะนำเซฟเดียวกับหมีเลยก็ได้คือเซฟ 13 ครับ จะมีของรางวัลแจกมากมายทุกตอนช่วงเย็นนะครับ อย่าลืมมาเข้ากลุ่ม Thaimon2025 ด้วยนะครับ จะมีข้อมูลใหม่ๆเยอะแยะเลยนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Thaimon 2025 นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถเติมเงินได้ราคาถูกมากแล้วก็คูณเยอะมากครับ เห็นไหมตอนนี้จะมีคูณ 30 นะครับ แล้วก็เกมจะมีกิจกรรมที่แจกช่วงเย็นก็คือมีของรางวัลเข้าจดหมายให้เพื่อนๆทุกวันอยู่แล้ว ตอนนี้ทางเกมมาอยู่ 13 เซฟนะครับ ถ้าเกิดจะมาเล่นเจอหมีก็มาเซฟ 13 ได้เพราะว่าเป็นเซฟใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือมี rate การเติมเงินที่ถูกมาก แชมเปี้ยนปิกาจูนะครับ SS เลย อันนี้เดี๋ยวหมีจะขออนุญาตมีการรีวิวให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งเป็นโปเกมอนที่คู่ใจของซาโตชินะครับ ก็แข็งแกร่งต้นๆนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งที่สุดแหละ แต่ว่าเป็นโปเกมอนแบบ เป็นโปเกมอนที่อยู่กับซาโตชิมาตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะครับ ก็ซาโตชิก็เป็นมองตัวนี้เป็นโปเกมอนที่แบบว่าน่าจะรักที่สุดแล้วแหละนะครับต่อไปเป็นในส่วนมิลิดอนที่มาใหม่นะครับ เดี๋ยวหมีจะขออนุญาตมารีวิว เพราะว่าแกเป็นโปเกมอนธาตุสายฟ้าเหมือนกันก็สามารถลงทีมคู่กับแชมเปี้ยนปิกาจูได้นะครับ จะมีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งนะครับ นี่อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มด้วยนะครับ เพื่อนๆจะมีแจกโค้ดกิจกรรม แล้วก็ ตอนช่วงเย็นนะครับ มีแจกทุกวันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสายฟรีสายเติมน้อย สามารถเล่นได้แน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้การเติมเงินเนี่ยถือว่าถูกมากครับเห็นไหม คือเพื่อนๆเติมแค่ 3,000 บาทเนี่ยจะบวก 30% ก็ได้ 117,000 point ซึ่งมีจะบอกได้เลยว่าตอนนี้เติมเงินไปเนี่ยจะมีกิจกรรมที่แจกโปเกมอน SS หลายตัวมาก มี Mewtwo Y ด้วยแจกฟรีเลย ก็คือสรุปเกมนี้ลงทุนแค่ประมาณ 1,000 ถึง 3,000 ก็สามารถเล่นยาวได้เลยครับ เพราะว่าทางเกมมีแจกเยอะ ถ้าไม่เติมก็อยู่ได้ครับ สบายๆนะครับ ก็ point ก็เป็นราคานี้เลย ก็เพื่อนๆสามารถจัดได้นะครับ มีตั้งแต่ 300 บาท 100 บาท 500 บาท 1,000 แต่มีแนะนำนะ 3,000 บาทจบเลย จะได้ Mewtwo Y มาช่วยแบกด้วยนะครับ แล้วก็ไปเปิดโปเกมอนตัว SS ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำกิจกรรมต่างๆนะครับว่าปิกาจูแชมเปี้ยนเนี่ยต้องเติมเงินอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เจ้ามิลิดอนเนี่ยต้องเปิดกล่องไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบมาเล่นใหม่อันนี้มีแนะนำเลยจัด 2 ตัวนี้ไปผ่านด่านยาวนะครับ นี่เรามาดูส่วนแชมเปี้ยนปิกาจูปิกาปิกาปิกานี่เราสามารถอัพดาวได้นะครับ อัพดาวก็คือเราไปซื้อเศษครับ มันจะมีเศษสีแดงที่เป็นลายกับไม่ได้ แล้วก็เป็นโปเกมอน master อันนี้เพื่อนๆสามารถไปซื้อใน shop ได้ เดี๋ยวจะบอกแพ็คด้วยนะครับว่าเติมอะไรคุ้ม เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมเติมเงินปิกาจู อันนี้คือของใส่ของปิกาจูแชมเปี้ยนนะครับ เพื่อนๆที่จะมาเล่นตอนนี้ก็สามารถจัดได้เลย มิลิดอนต้องซื้อในกล่องนะครับ เดี๋ยวหมีจะพาไปนะครับ เป็นตัวธาตุสายฟ้าเหมือนกันลงทีมผ่านยาวเลยครับ ด่านอะไรก็ลงได้หมด เดี๋ยวเรามาในส่วนการเติมกิจกรรมปิกาจูนะครับ เราต้องเติมสะสมถาวร3นะเห็นไหมมันจะอยู่ที่ 1,200 คะแนนถึงจะได้นะครับ ก็เอาสรุปง่ายๆคือเราเติม 300เนี่ยมันจะได้ 1 คะแนน อันนี้คือหมีทดลองแล้วหมีไปเติมแพ็ค 3,000 ก็คือได้ 10 แต้มแค่นั้นเองครับ เพื่อนๆก็เติมเงินแค่นั้นเอง แต่ว่าอย่างที่หมีบอกคือเราเติมเงินตอนนี้มันไม่ได้แค่ปิกาจูครับ จะมีโปเกมอน tier S กับ SS ฟรีเยอะมาก แล้วมันจะทำให้เราแบกผ่านง่าย อย่างตะกี้เห็นไหมมิว 2Y นะครับ นี่มิว 2Y นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิว Mewtwo Y สามารถไปดูได้ Mega เนี่ยยิงที 600 ล้านอ่ะผ่านทุกด่านสบายครับ ยิ่งโหถ้าเกิดคู่กับปิกาจูแล้วก็มีในส่วนซีเกตด้วยนะครับ เป็นตัวแท้งต้องพัฒนาร่างมันก่อนนะร่างแรกมันจะเป็นหมานะครับไอ้พวกนี้มีเคยรีวิวไปหมดแล้วเพื่อนๆลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ มีรีวิว เรียกได้ว่าเป็นโปเกมอน tier SS เลยครับ ถ้าเอามีปิกาจูกับเจ้ามินิดอนด้วยยิ่งผ่านด่านสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการซื้อมิลิดอนเอาจากไหนก็ที่นี่เลยครับ นี่กล่องสุ่ม SS เวอร์ชัน3นะครับ ก็จะมีโอกาสออกมิลิดอนถึง 5% แต่ว่ามันจะมีโอกาสออก V2 V3 V4 แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ เราซื้อทีนึงเราจะได้เป็นตั๋วการ์ดอยู่แล้วเห็นไหมครับ 1 อัน ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆโชคร้ายก็แค่ซื้อ 15 ครั้งแค่นั้นเอง แล้วก็เอาตั๋วตรงนี้ไปแลก และแน่นอนว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเปิดมิลิดอนแล้วแบบไม่รู้จะเปิดอะไรมีแนะนำอีก 2 ตัวเลยครับ อีก 2 ตัวที่ว่าก็คือแพ็กกลางกับแพ็กซ้ายก็คือดาร์คคิวเลนครับเป็น TNS แล้วก็เป็นในส่วนเจ้าเมกาครับมันเป็นตัวคล้ายๆเหมือนงูอ่ะแต่ว่ามันเก่งมากนะมันจะแบบเรียกเป็น คล้ายๆดาวมากินโลกอ่ะ พวกตัวโปเกมอนพวกนี้เป็น TSS หมดเลยครับเพื่อนๆสามารถจัดได้แต่มีแนะนำว่าให้จัดมิลิดอนก่อนครับเพราะว่าเราจะเอามาเล่นกับคู่ปิกาจูเพราะว่าเป็นธาตุสายฟ้าเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะ จัดได้เลยครับจัดได้เลยถึงเปิดมาแล้วไม่ได้มันก็จะได้กล่องพวก V2 V3 มันก็จะมีออกโปเกมอนต่างๆบางทีโชคดีได้ตัว TSS ตัวอื่นด้วยนะครับประมาณนี้นะ ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเติมแพ็คไหนคุ้มมันได้มีขออนุญาตแนะนำเลยนะ จากที่หมีเติมมาเองเลยนะครับก็เอาเป็นพวกจิ๊กซอว์เพราะว่าอัพดาวครับ เนี่ยจิ๊กซอว์แดงตะเกีย นี่มีแนะนำนะครับเนี่ยแพ็ค 3,000P นะครับเห็นปะเราจะได้จิ๊กซอว์แดงคือเราต้องอัพโปเกมอนก่อนช่วงแรก5ดาว6ดาวไปถึง10ดาวนะครับถึงจะใช้เป็น เศษโปเกมอนสีแดงเราสามารถซื้อเศษโปเกมอนจาก VIP ได้นะครับ ตรงนี้จะใช้เพชรฟ้าอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเหลือๆอยู่แล้วก็สามารถมาจัดได้ก็เป็นของฟรีด้วยนะครับ บอกแล้วเกมมันแจกเยอะเดี๋ยวก็มีช่วงเย็นก็มีแจกนู่นแจกนี่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเติมเงินก็ไม่ต้องเอามิวทูตัวตะกี้ไปทำครับแค่เนี่ยเอามิวทูวายเมกามิวทูวายตัวเดียวก็จบแล้ว เวลาเราซื้อเราก็เช็คคะแนน point ด้วยนะครับว่าตอนนี้เราถึงเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อไป ถามว่าปิกาจูเก่งไหมที่มีลองโคตรเก่งเลยนะก็เป็นตัว TSS นะครับผม เหมือนเจ้า มิลิดอนนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตครับ จากที่หมีลองทำตัวละครมาแล้วว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวตัว TSS ด้วยนะที่หมีเปิดจากกล่อง2กับกล่องกล่องกลางกับกล่องซ้ายด้วยนะครับเจ้า Dark Q Lane นะหลายๆตัวเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆที่แบบเติมเงินตอนนี้ก็จะได้ตัว TSS หลายตัวเลยนะครับก็เล่นผ่านด่านสบายเลยแล้วก็เอาไปแข่งโปเกมอนลีกก็ชนะแน่นอนนะครับเป็นในส่วนปิกาจูแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับต่อไปในส่วนมิลิดอนนะครับผม ต่อไปเป็นในส่วนซีเกตนะครับก็เราสามารถ Evolution จะกลายเป็นแกนดั้มเท่มากตัวมันแข็งมากครับเป็นสายแทงนะครับ ไอตัวพวกนี้มีเคยรีวิวอยู่ลองไปดูที่มีเคยทำคลิปเก่าได้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนไดนานะตัวนี้มันจะเรียกปลาหมึกอ่ะ คล้ายๆเอาปลาหมึกมากินโลกอ่ะ damage แรงมากครับแต่มีก็ยังไม่ได้แบบใช้จริงเท่าไหร่นะเพราะว่าวันนี้จะขออนุญาตมารีวิวปิกาจูกับมิลิดอนมากกว่านะครับเพราะว่าเป็นตัวมาใหม่นะ นี่ถ้าเราเติมเงินตอนนี้ก็จะได้เมกามิวทูวายด้วยนะครับก็เป็นตัว TSS แกยิงเป็นบอลเกนกิระเบิดโลกดูคลิปเก่าได้คือมีเคยรีวิวไว้ยิง600ล้านแล้วก็เป็นในส่วนดาร์คคิวเลนนะครับก็เป็นตัวละคร TSS ที่แกจะปล่อยสายฟ้ามาแล้วก็ออกนอกโลกแล้วก็ปาเบเทโอตกลงมาโคตรน่าเกรงขามอะ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวโปเกมอนเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ลองเลือกสรรเนี่ยตัวพวกนี้ตัว TNS หมดเลยที่หมีลงเนี่ยแต่เดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิว สองตัวละครก่อนแล้วกันครับ อย่างเจ้าปิกาจูแชมเปี้ยนกับมิลิดอนนะครับ เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจว่าเฮ้ยโอ้ผมจะทำดีป่ะครับพี่หมี หรือว่าเป็นผู้เล่นมาใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยผมจะเติมเงินดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตลงโปเกมอนไฟฟ้า 2 ตัวที่มาใหม่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไอ้มิลิดอนขอก่อนเลยครับ ไปเลย พลังขึ้นย้ายจักรวาลข้ามพิภพครับนี่มัน Star Trek หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอย่างที่มีเพื่อนๆเห็นได้เอฟเฟกต์แม่งแบบสวยมากครับ แกโอ้โหว้าออกนอกโลกไปเลยนะ แล้วยังไงครับจ้าพลังเบเดโอสตาร์โอ้โหทำลายโลกแล้ว <laughs> วนอยู่ที่โลกบอกเฮ้ยตกกระจายผมไปทำอะไรให้พี่ครับเนี่ย พี่ถึงระเบิดโลกผมเลยเนี่ย โอ้โหสงสัยไม่ได้ test ปิกาจูแล้วมิลิดอน speed มันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวตาหน้าปิกาจูแล้วกันนะ โอ้โห ถ้าน่าจะเป็นโปเกมอนที่อลังการที่สุดแล้วแหละ ตั้งแต่ที่หมีเล่นมานะสตาร์โฟโอ้โห โลกนี่คือแบบพังพินาศเลยครับ <laughs> วันนี้ฉันทำได้ไม่ดีนะ แต่ครั้งหน้าจะเอาชนะ ไม่ต้องแล้วพี่ชายโลกระเบิดไปแล้ว โลกระเบิดไปแล้วพี่ชาย พี่ชายไม่ต้องมาสู้เลยแล้ว <laughs> มันระเบิดโลกเราไปแล้วนะครับ บอกเลยโปเกมอนตัวใหม่ที่อย่างจ้าบเลยนะครับ เพื่อนๆต้องจัดนะครับ ใครมาเล่นใหม่ตอนนี้มีแนะนำเติมเงินเลย เพราะว่าเติมเงินตอนนี้คือคุ้มมากครับ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมเติมเงินสะสมที่ได้พวกมิวทูเมกามิวทูวายอะไรพวกนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิวปิกาจูแชมเปี้ยนเลยแล้วกันนะครับ น่ารัก <laughs> อ๋อเขาสอนการเล่นเราไม่เร่ง speed เพราะว่าเราอยากดูฉากครับ เพราะว่าถ้าเร่ง speed มันจะไม่ค่อยเห็นฉากเต็มๆเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตเอาท่าไหนก็ดีเอาครับหางไฟฟ้านี่ เหมือนหางไฟฟ้าแล้วถ้วยตกลงมาทับหัว แล้วก็ปิกาจูก็เอาถ้วยกลับไปนะครับ พี่แกถุง <laughs> ห่วงถ้วยมากนะครับ เอาไปทำได้สุดยอดเลยดีไหม ไปเลยสายฟ้าแสนโวลต์แบบบิตาซาโตชิทุกคนรวมพลังปิกาจูได้เลยปิกาปิกาปิกาไฟฟ้าแสนโวลต์ มีเอฟเฟกต์ด้วยอันนี้เอฟเฟกต์มีเองอะ <laughs> ไปเลยเพื่อซาโตชิโอ้โห damage โอ้โห ประมาณ 200,000 ครับนี่แล้วก็คือเป็นครั้งแรกที่ซาโตชิสามารถคว้าแชมป์ได้ด้วยปิกาจูนะครับโอ้โหเป็นภาพที่งดงามมากนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาต test ท่าอื่นบ้างแล้วกันนะครับนี่หางไฟฟ้าปิกาจูตบครับ ปิกาจูจะมี LE อยู่ที่ตัวด้วยนะเพื่อนๆสังเกตเดี๋ยว monster จบ turn มันจะตายเองด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าแต่ปิกาจูเลยตัวอื่นก็ท่าสวยหมดเลยเนาะคือเขาทำฉากเอฟเฟกต์มาแบบอลังการมากอะปิกาปิกาปิกานี่หนูตะบัดหางครับ เสียงเอฟเฟกต์ในเกมหมีปิดนะมันติดลิขสิทธิ์ถ้าเกิดเพื่อนๆโหลดเข้ามาเพื่อนๆลองฟังเลยโหเสียงเพราะมากเสียงในเกมนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิวปิกาจูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ตัดสินใจอยากจะเติมเงินนะครับเก่งแน่นอนนะครับ สุดตู่เลย นี่แน่เอาหางปิกาจูฟาดครับ เห็นปะมันจะมีคล้ายๆเป็น skill AOE อ่ะมันนับไฟฟ้าบนหัวจะมี damage spam นะครับปิกาปิกาไปเลยซาโตชิทุกคนรวมพลังปิกาจูได้เลย พลังไฟฟ้าช็อตแสนโวลต์แบบมิตรภาพยา ไปเลยปิกาจูได้เลยนายท่านซาโตชินี่โอ้โห damage เป็นล้านเลยครับแรงมากครับปิกาจูและนี่ก็คือภาพที่เขาชนะแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับ อะไรเนี่ยพ่นน้ำใส่เหรอ น้ำมันแพ้ไฟฟ้าไม่เหรอวะยิงไม่เข้าเห็นไหม นี่ปิกาจูตั้งถ้วยโชว์เลยครับ ก็เป็นในส่วนการ test นะครับ2ตัวละครอย่างปิกาจูแชมเปี้ยนกับมิลิดอนนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาต test ตัวเอตัวอื่นด้วยแล้วกันเนาะเผื่อเพื่อนๆที่แบบว่าจะเติม เพราะว่ากล่องมันอยู่ข้างๆกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมิลิดอนอีกสักรอบแล้วกันชอบเอฟเฟกต์มันเวอร์มากเลยอ่ะเป็นตัวละครที่แบบ บางตัวก็ออกนอกโลกก็หลายตัวแหละแต่ตัวนี้มันแบบโอ้โหมันข้ามพาหุจักรวาลไปเลยอ่ะยิ่งกว่า Star Trek นะครับ ทำไปตายไป เขายิงธรรมดาบ้างดีกว่าครับอยากดูดิ มันเป็นสายฟ้าอ๋อ ยิงเสร็จแล้วแปลงร่างเป็นหมาด้วยนะครับ เห็นบ้างมันจะมี AOE อ่ะจบ turn ทุกคนทุกตัวจะโดน damage ตลอดเลยครับ คือโปเกมอนระดับตำนานของตำนานอีกทีหนึ่งนะมันก็จะโกงแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะจัดได้เลยครับเติม 3,000 บาทรูดเลยทุกตัวจบ เอาละเจอพลังสุดยอดของข้าบิลดอนผู้นี้หน่อย นี่ขอยิงธรรมดาอีกสักรอบหนึ่งครับ ขนาดยิงท่าธรรมดาแม่งยังสวยเลยอะเนาะ เอาไปท่ามาตาสุดยอด พาหุจักรวาลพุ่งไปสตาร์เทค โคตรเวอร์เลยอะ พลังสตาร์ฟอล ทำลายโลกแล้วครับ ตูม ถ้าเองยิงกันขนาดนี้ก็ ไม่น่าจะมีใครรอดแล้วแหละครับ <laughs> มีบอกได้แค่นี้เลยนะ เป็น damage เป็นท่าแบบโอ้โห ล็อกไปอีกที โอ้ท่าประจายโคตรเวอร์เลย Starfall ตูม และแน่นอนจบ turn ก็จะมี spam damage ด้วยนะครับ ถือว่าโหดมาก ถ้าลงคู่กับปิกาจู ปิกาจูก็มี spam damage เหมือนกันครับ ยิ่งโกงกันไปใหญ่เลยนะ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครคิดอยากจะเติมเงินตอนนี้ก็ดูราคาตรงนี้ได้เลยครับ จะมี rate ต่างๆ ก็อย่างที่บอกว่า เพื่อนๆเติมเงินเนี่ยเห็นไหมยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งคูณเยอะนะครับ ก็จะประหยัดงบเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวตัวที่เป็นระดับ TSS นะครับ ที่มีเปิดมาจากในตู้ 3,000P นะครับ มีใครบ้าง ก็คือดาร์คคิวเลนนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนตัวน้องดาวนะครับ ขออนุญาตหน่อยนะครับ ขอลองหน่อย ตัวนี้หมีก็ไม่เคยลองเหมือนกัน แต่เขาจัด tier ก็ SS นะครับ คือไอตัวเนี้ยมันจะใช้ท่าไม่ตายมันจะแปลงร่างเป็นดาวมากลืนโลกครับ เราจะมีดาวอยู่ฝั่งซ้าย แล้วมันจะช่วยเรา spam damage แรงมาก คือตัวละครมันก็ไม่ควรเป็นโปเกมอนแล้วอะที่มันเอเลี่ยนจะชัดเลยอะ ไปเลย พลังของข้า แปลงร่างครับ โอ้โห เนี่ย แกแปลงร่างกลายเป็นดาวครับ แล้วก็กลายเป็นอะไรครับ ที่ใหญ่กว่านั้นอีก เอาเข้าไป เป็นปลาดาวยักษ์อะแล้วก็มากลืนโลกครับ ดู ปลาดาวเห็นนะ เสร็จแล้วเราจะมีปลาดาวอยู่ฝั่งซ้ายครับ เวลาเราใช้ท่าหรือการโจมตีเนี่ย มันจะช่วยเราโจมตีแรงมาก เดี๋ยวลองดูนะครับ พาหุจักรวาลกันเลยทีเดียวนะตอนนี้ นี่ครับ ดาวยิงครับมายี่โอ้โห เป็นไง เดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวดาร์คคิวเลนอีกตัวหนึ่งครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตัวที่เปิดกล่องนะครับ เปิดกล่อง 4,000P ได้นะสำหรับใครที่แบบว่า อยากจะจัดตัวเทพๆก็สามารถเติมรอบเดียวจบได้เลยครับ เปิด 3 ตู้ไปเลย แต่ว่าแนะนำมิลิดอนกับปิกาจูก่อนนะครับ ดาร์คคิวเลนอยู่ไหนวะเนี่ย ดาร์คคิวเลนหมีไม่เคยรีวิวนะกับตัวนี้ก็ไม่เคยเหมือนกันก็เลยขออนุญาตมารีวิวสักนิดนึงแล้วด้วยแล้วกันนะครับเผื่อใครที่แบบว่าอยากจะเติมวันนี้ก็ให้จบลงวันนี้เลยทีเดียวได้ครับเอ้ยไม่ใช่นาย ฉันไม่ได้เลือกนายปิกาจูเอ้ยไม่ใช่ นี่ดาร์ค ไอ้นี่โหดมากครับดาร์คคิวเลน มันคือร่าง perfect ของคิวเลนนะครับ การโจมตีก็รู้สึกว่าจะเป็นโปเกมอนที่เร็วที่สุดนะครับ การโจมตีแกเหมือนสายฟ้า ไปเลยท่าไม้ตายของดาร์คคิวเลนจ้าเอ้ยอันนี้น่าจะตูดมันปะที่เป็นหางอะพุ่ง นี่ก็บอกว่าความเร็ว4แสนล้านนี่โอ้โหระเบิดดวงดาวแน่นอนครับแบบนี้ขึ้นไปบนกลางโลกนี่โลกกูซวยทุกทีเลยเขาก็จะเรียกเบเทโอสตอมลงมานะครับแล้วเขาก็วิ่งมาตบเบเทโอลงโลกไปอีกทีหนึ่งโอ้โห ท่าเท่มากเลยอ่ะโอ้โหตูม ขออภัยนะหมีปิดเสียงปิดเอฟเฟกต์เพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์นิดนึงนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเล่นได้เลยโหเอฟเฟกต์อลังการมากนะครับ เวลาใช้ท่าเสร็จแล้วเนี่ยตัวมันจะเหมือนเป็นหมอกเหมือนจะหายตัวหรืออะไรสักอย่างนะครับ ขออีกทีแล้วกันมันเท่มากเลยหมีชอบมากเลยอ่ะบักชัวผู เสร็จแล้วเป็นไงครับแกเบ่งพลังครับแล้วแกก็นี่เรียกดวงดาวมาขยี้โลกครับโลกบอกกูทำอะไรให้เนี่ย <laughs> มาแล้วครับเบเทโอสตอมแล้วก็ความแรงของข้าเข้าไปอีกโอ้โหจับดาวล้วงเป็นของเล่นแล้วมันก็ผลักตกลงมาอีกทีนึงว้าว โอ้โหโลกแตกแล้วนั่นน่ะตูม เป็นท่าไม้ตายที่เวอร์วังมากครับต้องมีว่า Miridon เวอร์กว่า อ่ะก็เป็นการรีวิวนะครับ ปิกาจูแชมเปี้ยนนะครับ TNS แล้วก็ Miridon นะครับเพื่อนๆสามารถเติมเงินตามที่หมีบอกได้เลยแล้วก็สามารถดาวน์โหลดเกมได้ผู้เล่นใหม่มาเซฟ13แล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีแจกของรางวัลในทางจดหมายส่งมาให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดผู้เล่นที่อยากจะทดลองตัว TNS ก็สามารถเติมเงินได้เลยก็ถูกครับ 3,000 บาท 110,000 เพชรนี่เปิดได้สบายเลยครับก็สามารถได้ตัว TNS แล้วตอนนี้มีเติมเงินสะสมด้วยนะครับเติมเงินสะสมก็จะได้พวก Mewtwo Y Mega Mewtwo Y ซึ่งเป็นตัวที่โกงต้นๆของเกมอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มไทมอนด้วยนะครับผมใน Facebook ด้วยนะครับก็ จะมีข้อมูลเด็ดๆสำหรับผู้เล่นมาใหม่เยอะเลยนะครับนี่อย่าลืมเติมด้วยนะครับ เติมเงินสะสมก็จะมี นี่เมกามิวทู Y นะครับเป็นมิวทูที่เก่งที่สุดแล้ว X ไม่ค่อยเก่งแต่ Y เก่งจริงอันนี้หมีเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดนะครับผมสำหรับ Thaimon2025 นะครับก็ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ